สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับ มือนี้แนวทางลาวพัฒนาก็ได้ออกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เนาะพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาได้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาออกหยังวะที่พี่น้อง วันศุกร์ที่สิบสามพี่น้อง วันที่ สิบสามกยพี่น้องนะครับวันที่สิบสามกย หกเจ็ดพี่น้องนะครับ วันที่สิบสามกยหกเจ็ดพี่น้อง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ออก แล้ว ลาวพัฒนาออกแล้ว สี่ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ดพี่น้อง หกสี่เจ็ดพี่น้องนะครับ สามตัว หก สี่ เจ็ด สองตัวพี่น้องนะครับสองตัวบน สองตัวล่างนะพี่น้องเนาะ นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องจะได้รับรู้รับเห็นกัน นะ แนวทางพ่อใจดี ให้ โตใดพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางลาวพัฒนาทั้งช่องพ่อใจดีพ่อใจดีก็ได้บอกไว้แล้วกล่าวไว้แล้ว ทางช่องพ่อใจดีมีหกสำนักบ่เคยผิดหวังพี่น้องนะครับบ่เคยผิดหวังนะครับสำหรับปูทอง นะครับงวดที่เก้า เจ๊อ้อย แตกอีกแล้วพี่น้องเจ๊อ้อยแตกอีกแล้วพี่น้องครับผมนะครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งปูทองพี่น้อง ปูทองพี่น้องนะครับมาเบิ่งปูทอง ปูทองพลาดไม่ได้พี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เบิ่งกันจะๆเลยพี่น้องปูทองงวดที่เก้าพี่น้องนะครับ ปูทองงวดที่เก้าพี่น้องนะครับ วันที่สิบสามกันยาลาวพัฒนาปูทองวิ่งบนล่าง ศูนย์กับสี่ฟันไปที่ศูนย์แต่ว่าแต่ว่ามาสี่มาตัวร่องพี่น้องจับให้ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์ เก้า พี่น้องนะครับสี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดพี่น้องเป็นยังไงพี่น้อง เลขออกสี่เจ็ดพี่น้องเป็นยังไงชัดเจนอยู่เนาะมาคือเก่าพี่น้องนะครับ โอ้ดีใจกับพี่กับน้องหลายพี่น้องนะครับ ยินดีปีดาอ่ะแฟนคลับแฟนช่องของปูท่องนะครับ มาแล้วพี่น้องนะครับมาแล้วพี่น้อง นะครับ ปูทอง บ่ธรรมดา นะครับพี่น้อง ปูทองไม่ธรรมดามาอีกแล้วแตกอีกแล้ว พี่น้องนะครับ ทั้งวิ่ง พี่น้อง ทั้งจับคู่แตกอีกแล้วพี่น้องนะครับผม เป็นยังไงพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ปูทองพอจะดีบอกแล้วพี่น้อง พอจะดีบอกแล้วเป็นยังไง นะครับ มีผู้ใดสิมีจิตใจอันสวยงามบ่พี่น้องจิตใจอันงดงามบ่น้อ ตามต่องวดที่เก้าเป็นไดงวดที่เก้าต่อไปงวดที่เจ็ดพี่น้องวันจันทร์งวดที่สิบเด้อ วันนี้แตกให้เห็นแล้ว นะครับเอาพี่น้องมาตามต่อพี่น้องไปอีกบัดนี้พี่น้องสำนักใดอีกบัดนี้ สำนักอะไรพี่น้องนะครับ ปู่มงคลพี่น้องปู่มงคลมาแล้ว พ่อใจดีบอกแล้วปู่มงคลไม่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะปู่มงคลบ่ธรรมดาพี่น้องเนาะเพิ่นไปพลาดตอนเพิ่นให้สามตัวซื่อๆพี่น้องถ้าเอาชุดสองตัว สิบอกให้พลาดยากพี่น้อง สิบสามกันยาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่างศูนย์กับหกพี่น้องนะครับฟันไปที่ศูนย์แต่ออกตัวร่องหกพี่น้องนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับเนาะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ มาที่หกหนึ่งและหนึ่งหกแตกแล้วพี่น้องปู่มงคล แตกแล้วครับผมปู่มงคลนะครับ นี่แหละครับพี่น้องให้ติดตามเด้อปู่ทอง ปู่มงคลเจ๊อ้อย รัฐบาลไทยมาแน่นอนพี่น้องฟันธงแน่นอนพี่น้องนะครับอย่าอย่าเผลอพี่น้องนะครับให้ติดตามให้กดไลค์กดแชร์ไว้พี่น้องนะครับ พี่น้องจะได้เห็นทันทีพี่น้องเป็นยังไงพี่น้อง นะครับช่องพ่อใจดีมีหกอาจารย์ มีแต่ความเชื่อถือมั่นใจได้พี่น้องอ่ะพี่น้องต่อไป ต่อไป ปูสอนพี่น้อง ต่อไปปูสอนเด้อ นะพี่น้องต่อไปปูสอน ปูสอนวิ่งสี่พี่น้องจับไปบ่หอดพี่น้องนะครับฟันไปสี่สามแต่ วิ่งเข้า เต็มเต็มพี่น้องนะครับวิ่งเข้าเต็มเต็มพี่น้องเอาให้กำลังใจปูสอนไปน้ำกันพี่น้อง หนึ่งสามอาจารย์และพี่น้องนะครับ ต่อมาสุดท้ายและท้ายสุด แนวทางที่เข่าพี่น้องนะครับ แนวทางของไผขาดบ่ได้พี่น้องขาดบ่ได้เด็ดขาดเลยนางเอกทางช่องก็ว่าได้พี่น้อง สองสามงวดติดกันได้พี่น้องนะครับลาวพัฒนาวันที่สิบสามกันยาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ เก่งบ่เก่งพี่น้องสิบอกให้กล้ามีความสามารถใส่บัญชีไว้เลย บอกสั่งผมลงสมุดบัญชีไว้เลยรับประกันเลยว่าซั่นว่า เบิ่งดู ใส่หมายเลขบัญชีไว้เลยว่าซั่น ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องนะพี่น้องนะครับมี เอฟ ซี ถามหาอยู่ถามหาเจอ้อยอยู่บอกให้ลง นะครับ เป็นยังไงเจอ้อยกับบ่ทำให้ผิดหวังพี่น้อง สิบสามกันยา สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเจอ้อย วิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดฟันไปที่เจ็ดได้พี่น้องเด้อ ฟันไปที่เจ็ดจับคู่ให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด ฟันไม่เข้ามาเข้าตัวไม่ฟันเจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นยังไงพี่น้องชัดเจนอยู่เนาะ เก่งบ่พี่น้อง นะครับเก่งก็อย่าลืม ให้ค่าขนมข้าวต้ม ค่าแนวทางของเพื่อนพี่น้องนะครับสำหรับเจ๊อ้อย หมายเลขบัญชีหนึ่งห้าสี่สามเจ็ดหกศูนย์เก้าเจ็ดสี่กสิกรไทยได้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเราไว้พี่น้องให้ค่าขนมข้าวต้มเล่าค่าน้ำมึกปากกาเล่าพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางเราเสียรัฐบาลไทยให้พี่น้องเด้อพี่น้องนะครับรัฐบาลไทย นะครับ สี่คู่สี่สำนักสี่อาจารย์ไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้องนะครับปู่ทอง นะ ปู่ทองปู่มงคลพี่น้องเจ๊อ้อยพี่น้องบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเนาะนี่แหละครับแนวทางพ่อใจดี นะพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็มาคุยกันหลัง ลาวพัฒนาออกทุกวัน จันทร์พุธศุกร์พี่น้องนะครับหลังลาวพัฒนาออกช่องพ่อใจดีผู้ใดติดตามพี่น้องบ่ผิดหวังพี่น้องแต่ว่าพี่น้องต้อง จับแนวทางแต่ละสำนักไป ผู้ใดตามปู่ทองคือตามปู่ทองพี่น้องตามเจ๊อ้อยคือตามเจ๊อ้อยพี่น้องมักไผมักมัน ของไผของมันพี่น้อง นะครับพ่อใจดีมีความสุขพ่อใจดีดีใจหลายที่แนวทางลาวพัฒนาพ่อใจดี เข้ามาตลอดพี่น้องนะครับ เข้ามาตลอดบ่เคยเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังขอบบุญขอบคุณมาหนึ่งมาแล้วพี่น้องทำบุญมาแล้วพี่น้องมาซอยดูแลแล้วพี่น้องบ่มีไผพี่น้องมีผู้หนึงแหละผมจะคู่ซื้อแต่ผมบ่เก่งภาษา เล่าให้มาตลอดขอให้ปูท่องเขาเนาะมันจะมีอยู่สองท่านแต่จะเป็นท่านที่สามที่สี่ที่ห้าก็ยินดีพี่น้องนะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับผม ปู่ทองไม่ธรรมดาพี่น้องนะครับงวดที่แล้วเพิ่นพลาด พลาดตั้งแต่หักวิ่งเข่าเข่าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องวิ่งนะครับแต่จับคู่พลาดนะพี่น้องนะกะบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับบ่เสียหายนะครับผม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าพ่อก็พ่อใจดีไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ